คปภ.ผุดโปรเจกต์ OIC Insur Tech Award 2020 จัดประกวดนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านการประกันภัยพลิกโฉมวงการประกันภัยสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะทำให้หลายภาคส่วนธุรกิจต้องปรับรูปแบบสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย โดยศูนย์ CIT ค่ะ จัดงานแถลงข่าวการประกวดนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการประกันภัย OIC Insur Tech Award 2020 ค่ะ ภายใต้โจทย์พุ่งทะลุสู่ทุกความเป็นไปได้กับโลกประกันภัยยุคใหม่ค่ะ เพื่อสร้างและส่งเสริมความรู้พื้นฐาน ด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในอุตสาหกรรมประกันภัย ให้แก่กลุ่มนิสิตนักศึกษาค่ะ บุคลากรในวงการประกันภัย กลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีและประชาชนทั่วไปค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจะจัดขึ้นในรูปแบบการแข่งขันแบบออนไลน์ โดยผู้สมัครเข้าประกวดค่ะ ต้องมีสมาชิกในทีมไม่เกิน 2-4 คนต่อทีม สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยผู้สมัครค่ะต้องดาวน์โหลด template สำหรับการส่งผลงานนำเสนอในรูปแบบ Business Model Canvas ค่ะ โดยผู้สมัครต้องเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนในรูปแบบออนไลน์ 4 หลักสูตร ซึ่งเป็นหลักสูตรการเรียนเพื่อพัฒนาต่อยอดค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้าร่วมการแข่งขัน นอกจากนี้ค่ะคปภ.ค่ะ ยังได้ตั้งเป้าหมายที่จะกระจายองค์ความรู้ด้าน InsurTech ออกไปให้ได้มากกว่าเดิมถึง 10 เท่าอีกด้วยค่ะ
เป็นการเปิดตัวโครงการนะครับ OIC Insur Tech Award 2020 นะครับซึ่งสำนักงานคปภ.กำหนด ธีมงานภายใต้โจทย์พุ่งทะลุสู่ทุกความเป็นไปได้กับโลกประกันภัยยุคใหม่ ซึ่งปีนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด เราก็ปรับรูปแบบของการจัดประกวดรางวัล OIC Insur Tech Award โดยที่เราต้องการที่จะจับกลุ่มเป้าหมายคือผู้ที่ สนใจเรื่องของการนำเอา นวัตกรรมเทคโนโลยีประกันภัยมาใช้ในการตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนในสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับซึ่ง ทุกอย่างณขณะนี้ มีอุปสรรคที่เกิดจากโควิดแต่เราจะทำยังไง ในการที่จะสร้างสรรค์แนวคิด ให้ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆด้วยการนำเอาเทคโนโลยีไปซึ่งเรามองว่า ทุกโอกาสทุกวิกฤตมีโอกาสนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้ว ไม่ว่าจะมี ข้อจำกัดอะไรถ้าเรามีแนวคิดในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมันมีความเป็นไปได้เสมออันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับซึ่งการโครงการนี้เนี่ยจะใช้ ระบบออนไลน์ในการปกติแล้วเนี่ยเวลาเรา นำมาคัดเลือกนะครับเราก็จะมีการกรองตามลำดับ แล้วก็คาดว่าจะมีคนเข้ามาเป็นจำนวนมากเราก็จะ คัดเลือกในเบื้องต้น ให้เหลือ70ทีมก่อน ซึ่งใน70ทีมก็จะมีทั้งทีมประเภท นิสิตนักศึกษา และทีมประเภทประชาชนทั่วไปนะครับ โดยที่คนที่สมัครเข้ามาสามารถที่จะ ลงทะเบียนแล้ว มีสามารถที่จะเรียนออนไลน์ในความรู้พื้นฐาน โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็มีการส่งแนวคิดเบื้องต้นเข้ามา กรรมการก็จะมีการเลือกให้เหลือ 70 ทีม แล้วก็ 70 ทีมก็จะนำเขาไปสู่เรื่องของ bootcamp แต่ปีนี้ bootcamp ของเราจะเป็นออนไลน์ bootcamp นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการมีคอร์ส มีการแนะนำ นะแต่เป็นการแนะนำเบื้องต้น เพื่อที่จะ นำไปสู่การนำเสนอ แนวคิดนะครับในรอบ 2 เพื่อเราจะคัดเลือก จาก 70 ทีมให้เหลือ 30 ทีม พอเราได้ 30 ทีมตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีที่เรียกว่าเป็น very intensive ในการที่จะ อบรมติวเข้ม coaching เพื่อที่จะให้ทีมที่คัดเลือกจาก 30 ทีมเป็น 10 ทีมตรงนี้เนี่ยนะครับได้มีโอกาสที่จะพัฒนาทักษะต่างๆ ในเชิงลึก แล้วก็จะต่อยอดแล้วก็นำเสนอผลงาน ซึ่งก็จะมีการส่งผลงานเข้ามานะครับ เราก็จะคัดเลือกจาก 30 ทีมเป็น 10 ทีม แล้วเรานำ 10 ทีมนั้นเนี่ย มาสู่การประกวด ซึ่งตรงนี้จะเป็นการประกวด โดยที่ นำไปประกวดกันที่ศูนย์ CIT แห่งใหม่ของเรา ซึ่งที่อยู่ที่ถนนวิภาวดีนะครับ ก็จะ คัดเลือกแต่ละทีมก็จะมี รางวัลต่างๆนะครับ มีทั้งชนะเลิศรองชนะเลิศรางวัลชมเชยต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีการคัดเลือกกันอย่างเข้มข้น แล้วก็เชื่อว่าเราจะสามารถที่จะได้ผู้ที่เป็นสุดยอดของ InsurTech นะครับ เพื่อที่จะ นำเสนอนวัตกรรมต่างๆนะครับ ซึ่ง ทุกปีที่เราจัดก็จะมีบริษัทประกันภัยมาเป็นแมวมอง แล้วก็นำเอาผลงานต่างๆ ที่เขาได้เสนอชนะการประกวดไปต่อยอดในการขยายผลทางธุรกิจต่อไป เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าสิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมพัฒนาภาคธุรกิจประกันภัยให้สามารถที่จะ ก้าวผ่านข้อจำกัดต่างๆ